สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ค่ะก็เนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์แม่ก็ได้ไปทำบุญนะคะที่วัด แม่ได้ไปทำสังฆทานนะคะ ค่ะแม่ก็เอาบุญมาฝากทุกๆท่านเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเฮงๆกันทุกๆท่านเลยค่ะ ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ ทุกๆท่านประสบแต่ความสำเร็จกันนะคะ ค่ะแม่ก็ไปทำบุญวัดใกล้ๆบ้านน่ะนะคะ ในช่วงเช้าค่ะ แล้วพอแม่กลับมาบ้านนะคะ วันนี้พ่อเขาก็มาซ่อมชั้นให้กับพารวยนะคะ ค่ะ เพราะว่าชั้นชมวิวของน้องพารวยหักนะคะ ก็ต้องมาเจาะรูใหม่อะนะคะ เพราะว่ารูเดิมเนี่ยเกลียวมันหวานแล้วค่ะ ก็พ่อเขาก็ทำให้นะคะ ซ่อมให้ดูนะคะ โอ้โห มีสมาชิกโฟร์แมนมาคุมงานกันเต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้ มาเล่นสนกันอยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะ
โมโม
ตอนกลางวันเนี่ยถ้าแม่อยู่บ้านแม่ก็จะปล่อยเด็กๆเขาออกมาเดินเล่นกับพี่ๆนะคะ ให้เขามาอยู่รวมกันค่ะ และพอสักพักแม่ก็เก็บเด็กๆเข้ากรงหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พ่อเขาก็ต้องเจาะผนังใหม่เลยนะคะ ค่ะ เด็กๆก็รอว่าเมื่อไหร่จะเสร็จนะพ่อ โอ้อยากนอนชมวิวแล้ว ค่ะ เนี่ยพารวยเขามานอนรอชมวิวเลยเนี่ย ฮะ พารวยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะลูกนะ เออ พ่อเขาซ่อมให้นะ พ่อเขาทำให้ อากาศก็เหมือนจะครึ้มๆแต่ร้อนนะคะ อบอ้าวมากๆเลยนะคะ แม่ก็ผ้าใบอันเดิมแม่ก็ทะลุโอ้โหอันนี้หมดแล้วนะคะ แม่ก็เลยต้องซื้อแผ่นใหม่มานะคะ ก็เป็นผ้าผ้าใบที่เป็นแบบว่ากัน ยู วี ค่ะ เดี๋ยวพี่ทองแท้มาหลบน้องๆในบ้านหลังน้อยดูนะคะ โอ้ยเป็นเด็กดำๆเต็มบ้านเลย ฮะ เออน้องไปหาแล้วพี่ทองแท้ น้องมาเล่นด้วยแล้ว ค่ะ โอ้ตอนนี้ในบ้านแม่นะคะ เด็กดำๆเต็มบ้านเลยนะคะ ดูเขามอง <laughs> ไก่ปิ้งง่วง <laughs> ไก่ปิ้งมองแม่ตาแป๋วเลยนะคะ ดูนะคะ ตัวใหญ่กันเร็วมากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ อ่า ยี่สิบเจ็ด นะคะ ปลายเดือนแม่ก็จะพาเด็กๆเขานะคะ ไปฉีดวัคซีนแล้ว เข็มแรกนะคะ พร้อมแม่ไข่ต้มด้วย ที่ต้องรอวันที่ ยี่สิบเจ็ด เพราะว่าคุณหมอบอกว่าเด็กๆจะอายุครบ สาม เดือนเมื่อวันที่ จะครบในวันที่ ยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้นะคะ แม่ก็เลยนัดคุณหมอวันที่ ยี่สิบเจ็ด เพราะว่าเป็นวันหยุดทำงานแม่นะคะ แม่ถึงพาเด็กๆไปได้ ค่ะ โอ้ยเริ่มง่วงแล้วนะลูกนะ โอ้ยหลับหลับ ค่ะ อันนี้ไข่อะไรคะเนี่ย โอ้ไข่ทอง ไข่ทองเขาจะตัวเล็กกว่าเพื่อนนะคะ เพราะว่าไข่ทองเนี่ยไม่ค่อยกินข้าวเก่งเท่าไหร่นะคะ คนอื่นเนี่ยเขากินกันเก่งมากนะคะ พี่อ้วน พี่อ้วนเล่นกับน้องหน่อย ส่วนแผลเจ้าอ้วนที่หางนะคะ ก็เริ่มหายดีแล้วค่ะ เริ่มแห้งแล้ว โอ้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่นะคะ แม่ก็ทำให้เสร็จเลยค่ะ สวยงามนะคะ อันข้างบนแม่ก็ปูผ้าให้เหมือนกันนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ต้อง เอ่อ หาชั้นแล้วก็ซ่อมแซมทำนู่นทำนี่วันหยุดน่ะนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยววันอังคารเนี่ยแม่ก็จะต้องกลับไปทำมาหากินต่อนะคะ ค่ะ อันนี้ก็อยู่กับลูกๆก็มีความสุขกันดีค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีช่วงเทศกาลที่มีความสุข เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ เดินทางกลับมาโดยสวัสดิภาพ ขอให้เฮงๆรวยๆร่ำรวย แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่านที่ได้เมตตานะคะ อนุเคราะห์ช่วยเด็กๆให้ได้ฉีดวัคซีนนะคะ <coughs> แม่ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
마치 공기와 같아. 아침 창문 틈으로 날 비추는 햇살과.